สวัสดีครับแดดร่มลมตกแล้วเราก็จะพามาชมดอกไม้สวยๆกับไฟนะครับว่าอะไรจะสวยกว่ากันเนี่ยวันนี้ก็เป็นวันพิเศษแล้วก็เป็นวันแรกอีกวันหนึ่งที่เราซื้อดอกไม้มาใส่หน้าบ้าน มันทำให้มันมีอะไรอ่ะเข้าใจไหม มันทำให้มันมีอะไรเพิ่มเข้ามา เหมือนอย่างหญ้า เหมือนอย่างสนามหญ้าอย่างเงี้ยเราก็ไม่รอที่จะ ที่จะปลูกหลังจากที่ส่งมอบบ้านแล้วเราก็ไม่รอที่จะปลูกหลังจากที่ เคลียร์งานทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จแล้วเราไม่รอเราก็ปลูกควบคู่กันไปเลยนะครับเพื่อให้บ้านออกมาสวยงามดูแล้วมันร่มรื่นมันมันเขียวมันมีชีวิตชีวา อ่าพอเรามีดอกไม้เห็นไหมครับด้านหลังผมมันทำให้บ้านเหมือนมีอะไรเพิ่มเข้ามา ขนาดแค่ดอกไม้สามกระถางนะ เห็นไหม เวลาถ่ายรูปเวลาเราไลฟ์มันก็ดูมีอะไรเพิ่มเข้ามานะครับคนที่เขาผ่านไปผ่านมาก็สวยงามโดยเฉพาะท่านเจ้าของบ้านมีโอกาสได้แวะมาเห็นก็ ว้าวบ้านเราสวยจังนะครับ ประตูกว้างประตูหน้าบ้านนี้หรือเปล่า ถ้าประตูด้านหน้าตรงนี้ห้าเมตร นะครับห้าเมตรบางหลังก็ห้าเมตรยี่สิบแต่จะไม่น้อยกว่าห้าเมตร ประตูตรงนี้ แต่ประตูหน้าบ้านตรงโน้น อ่าสามเมตร กว้างสามเมตรสูงสองเมตรยี่สิบนะครับ นี่ ดอกไม้ นะซูมสิซูมสิ นี่มีดอกไม้หน้าบ้าน มันดูเหมือนมีอะไรเข้ามาเห็นไหมครับ บ้านสวยๆนะครับคนที่เขาได้เป็นเจ้าของเขารู้สึกภาคภูมิใจเขาก็จะรู้สึกว่าไม่อยากที่จะสูญเสียมันเขาก็จะไม่อยากที่จะ ไม่อยากที่จะหลุดจองไม่อยากที่จะเสียโอกาสตรงนี้ มันเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เราจะต้องมองให้ถึงอารมณ์ของลูกค้าอารมณ์ของการทำธุรกิจอารมณ์ของการขายนะครับ ห้ามลืมเป็นนะครับทุกคนตัดสินใจซื้อจากอารมณ์ อย่างที่ผมบอกไงบางครั้งรูปรูปรูปที่เราถ่ายสวยๆเพียงแค่รูปเดียวเนี่ย อาจจะเป็นรูปที่สร้างประวัติศาสตร์ให้กับโครงการของเราเลยก็ได้ <laughs> ช่วงเวลานี้ผมจะชอบถ่ายรูปแล้วก็ชอบ ไลฟ์พาชมหน้างานเพราะท้องฟ้ามันยังไม่มืดมาก เห็นไหมครับ ท้องฟ้ามันยังไม่มืดมากแล้วเราก็จะเห็นฉากหลังที่เป็นท้องฟ้า สามหลังเปิดไฟโชว์สามหลังเพราะว่าบ้านเราเสร็จสามหลัง หลังที่สี่หลังที่ห้างานฝ้าแล้วก็กำลังปูกระเบื้องนะครับแป๊บเดียวส่วนงานรั้วก็น่าจะจบอีกวันสองวันนี้ละงานฉาบรั้ว แล้วก็ปรับ ปรับดินเทพื้นรอบบ้าน อ่าแล้วก็ลงจากรถมาหลังจากที่ฝ้ารอบนอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังนี้หลังที่สองเห็นไหม อ่าพาชมดอกไม้เข้าไปดูใกล้ๆที่ว่ามันสวยขนาดไหน พาชมดอกไม้กับไฟว่าอะไรสวยกว่ากัน ลองนำไปใช้ดูนะครับท่านเจ้าของโครงการทุกคนลองนำไปใช้ดู นะครับ ลองนำไปใช้ดู ดอกไม้ เราใส่ตรงเฉลียงหน้าบ้าน อ่าเฟิบ ว้าวสีม่วงก็ดูแบบดูแบบโอเคนะฮะ ดูสดใสดี สีชมพูก็ดูสวยงาม เห็นไหม เราเรามาถ่ายใกล้ๆอย่างนี้เนี่ยแล้วก็ แล้วก็มีฉากหลังที่เป็นบ้านของ ของ Enjoy Home เราบ้านของเราหรือว่าบ้านของเจ้าของเจ้าลูกค้าเจ้าของบ้าน ที่เขาติดตามเราทางออนไลน์ทางเพจต่างๆเขาจะเห็นว่าเฮ้ย ตอนนี้บ้านเรามีดอกไม้ด้านหน้าแล้วเนี่ยเขารู้นะครับเขารู้ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้ ตอนนี้บ้านเราพี่เขาเอาดอกไม้มาแขวนสวยมากๆเลยเนี่ยก็จะมีส่วนร่วม มีส่วนร่วมในความรู้สึกดีตรงนี้ สวยโอเคเลย มันทำให้มันมีอะไรเพิ่มเข้ามาไง เห็นไหม ปกติเราก็จะมีไฟที่สวยอย่างเงี้ยแต่พอมามีตัวนี้แขวนมันทำให้บ้านเรามีอะไรเพิ่มเข้ามา อ่าสวยมากขอบคุณครับนะครับอย่าละเลยนะครับรายละเอียดเล็กน้อยอย่างที่ผมบอกอย่าละเลยจุดเล็กน้อยอาจจะเกิดการตัดสินใจ ซื้อเกิดขึ้นก็ได้ บ้านเลขที่ติดเรียบร้อย เปิดไฟโชว์แล้ววันนี้ก็มีดอกไม้มาเสริมเข้าไปอีก เหลือต้นไม้เนี่ยนี่นะครับเหลือต้นไม้ พอดีต้นไม้เราไปเจรจาห้าต้นโอ้ นะครับต้นไม้เราเจรจาห้าต้นรวมๆแล้วนะครับเฉลี่ยแล้วต้นละ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน เบื้องต้นเขาก็เลยลดให้ หนึ่งหมื่น เรามองว่าว้าว ยังสูงไปแต่ว่าถ้าว่าจริงๆก็ถือว่า เมื่อเทียบกับเจ้าอื่นก็เป็นราคาที่ยังไม่ได้ไม่ได้น่าเกลียดอะไรมากเพราะเขาบริการปลูกด้วยนะครับแต่เราจะต้องต่อรองอย่างที่บอก มันคือธุรกิจมันคือการวินวินมันคือการซื้อขายกันทั่วๆไป ก็สามารถที่จะต่อรองกันได้ใช่ไหมครับ <laughs> ห้าต้นเนี่ยนะครับว่าจะขอสักหกพันนี่นะ นะครับเจ้าของ อะไรนะร้านต้นไม้จะว่าไงก็ไม่รู้นะครับที่จริงเป็นคุณลุงที่เราใช้บริการกันอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอมาเลยนะใจดีนะครับต่อรองง่ายต่อรองง่ายต่อรองง่ายแต่ลุงเปิดราคามาโอ้โห ปกติเราจะปลูกต้นไม้ขนาดกลางเหมือนฝั่งนั้น ฝั่งนู้นเขายังไม่ได้เปิดไฟกันบางครั้งเขาเปิดเฉพาะในบ้านส่วนใหญ่ ฝั่งตรงข้ามคือ Enjoy Home เฟสห้าอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมานะครับ ฝั่งนี้คือ Enjoy Home เฟสหกนะครับที่เรายื่นกู้แล้วก็รอโอนรัวๆนะครับ ฝั่งเฟสห้าคือโอนหมดเรียบร้อยแล้วลูกค้าเข้าอยู่บ้านทั้งหมดแล้ว นะครับฝั่งนี้ดูมีสีสันเยอะ <laughs> เพราะว่าท่านเจ้าของโครงการจะขยันมาเปิดไฟมากๆที่จริงทีมงานเราเปิดไว้ อันนี้เราก็จะเปิดไว้ประมาณถึงประมาณสามทุ่มนะครับภายในบ้านแล้วก็ปิดนะครับแล้วก็เปิดไฟหัวเสาไว้โชว์สวยงาม ตอนเช้าๆถึงปิด เรามีกล้องสาดมาจากฝั่งตรงข้ามครับปลอดภัยแน่นอน เดี๋ยวเราจะขยายกล้องมาฝั่งนี้ด้วย โอ้โหมุมนี้สวยมุมนี้สวยจัง สวัสดีครับคุณต้องสวัสดีครับคุณประสิทธิ์คุณเล็กนะครับสวัสดีทีมงานเราทุกคนนะครับผม บ้านสวยไหมครับบ้านสวยกดหมายเลขหนึ่งหน่อยครับผมบ้านสวยกดหมายเลขหนึ่งหน่อยสวัสดีครับพี่สิริชัย บ้านสวยกดหมายเลขหนึ่งนะครับไฟกับดอกไม้อะไรสวยกว่ากันดอกไม้มองมองตรงนี้ก็มันก็เหมือนมีอะไรมาแขวนอยู่แต่อาจจะไม่ได้ชัดมากแต่ถ้าไปใกล้ๆเราจะเห็นว่ามันสวยนะครับมันสวยมากๆมันดีกว่าแบบโล้นๆแบบไม่มีอะไรเลยเห็นไหม อ่าบ้านสวยกดหมายเลขหนึ่งนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ Enjoy Home Phase หก อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาพิกัดเลยสหกรณ์โคนมอำเภอขามทะเลสอตรงมาสองร้อยเมตรอยู่ด้านขวามือติดถนนลาดยางมีเพียงแค่ห้าหลังเท่านั้นนะครับ ข่าวดีคือมีเจ้าของบ้านทั้งหมดแล้ว <laughs> นะครับท่านใดที่สนใจเจอกันเฟสเจ็ดเร็วๆนี้นะครับ อ่าเฟสเจ็ดเร็วๆนี้ อ่าบ้านสวยขอหมายเลขหนึ่งนะครับบ้านสวยขอหมายเลขหนึ่งหน่อยขอบคุณมากๆเลยครับโอ้โหมุมนี้สวยมาก มุมนี้สวยมาก เมื่อไฟหัวเสาเราใช้สี warm นะครับ อ่าเราใช้สี warm มาเจอกับเสาโชว์นะที่เป็นสีน้ำตาลเข้ม มันจะสะท้อนแล้วก็สัมพันธ์กันมากๆแบบขึ้นเลย อันนี้จากที่เราเห็นนะครับบางบางที่นี่เลือกใช้สีเลือกใช้ไฟอะไรมันที่มันไม่ได้ ส่งเสริมกันสักเท่าไหร่บางทีถึงจะเปิดเต็มบ้านแล้วก็ก็ไม่ได้สวยสักเท่าไหร่ก็มีนะ นะแต่ของเราเนี่ยเปิดออกมาแล้วมันลงตัวสวยงาม ผมเคยลองใส่ไฟสีขาวดูตรงหัวเสานะครับไม่ขึ้น ลองใส่ดูแล้วนะครับเฟสห้าหลังแรกมั่งลองลองดูลองดู ว่าหน้าตาจะออกประมาณไหนไม่ขึ้น อ่าไฟสี warm เราจะใส่ตรงหัวเสา นะครับสี่ต้นอย่างเงี้ยแล้วก็ตรงห้องรับแขกตรงไฟถาด เพราะ ไฟถาดมันจะเป็นหลอด แอล อี ดี ที่ติดมากับตัวมันไง แต่สีไอตัวหลอดที่เราใส่เพิ่มเข้าไปเราจะใช้สี warm อย่างนี้เมื่อเปิดมันจะเป็นสาม step อ่าขอบคุณหมายเลขหนึ่งครับผมขอบคุณครับ ถ้าช่วงเวลานี้ มีลูกค้ามาดูบ้านโอ้โห ทำไมจะกล้าปฏิเสธใช่ไหมครับ นะครับมีนะครับเฟสสี่พี่หลังที่ หลังที่หกไหมหลังที่หก เฟสสี่พี่หลังที่หกน่ารักมากๆนะครับ อ่าเขาแล้วทีนี้เขาเป็นเจ้าของร้านอาหารเป็นเจ้าของร้านอาหาร แกก็เลยเลิกค่ำหน่อยหนึ่งทีนี้แกก็เลยมาดูตอนค่ำ มาดูประมาณนี้แหละประมาณทุ่มนึงอะไรอย่างนี้แหละแล้วแกมาเจอไฟที่เราเปิดโชว์อย่างนี้นะตอนนั้นอ่ะผมยังจำจนถึงทุกวันนี้เลย แล้วเรามาเจอไฟที่เราเปิดงี้แกบอกโอ้โหชอบมากๆชอบมากแต่แกอยากได้หลังข้างหน้า อ่าแต่เขาอยากได้หลังข้างหน้าแต่เนื่องจากความสวยทำให้แกรอไม่ไหว <laughs> แกก็เลยเลือกหลังที่หกหลังด้านใน <laughs> นะครับปัจจุบันนี้แกก็ได้เป็นเจ้าของบ้านเรียบร้อยแล้ว เนี่ย ใครที่ขับรถผ่านไปผ่านมาถนนด้านหน้าเนี่ย ทำไมจะไม่มองยังไงก็ต้องมอง เห็นไหมครับโอ้สวยงามสวยงามสวยงาม ต้องมีโครงการสวยแบบนี้แน่นอนครับอ่าขอเป็นกำลังใจให้ครับคุณโต้งนะครับ ขอให้ได้เซลฟี่หน้าโครงการของตัวเองนะครับขอให้ได้ทำตามที่เราตั้งใจไว้นะครับ ชัดเจนมุ่งมั่นทำได้แน่นอนครับผมนะครับ โอเคนะครับไฟสวยๆกับดอกไม้สวยๆควบคู่กันทำให้บ้านเราออกมาดีออกมาส่งเสริมซึ่งกันและกันรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่อยากที่ส่งต่อให้กับท่านเจ้าของโครงการทุกๆคนเพราะว่าคนเราตัดสินใจซื้อจากอารมณ์ โอเคนะบางคนอาจจะมาเจอดอกไม้ดอกไม้นิดเดียวแล้วอุ้ยมันสวยมากๆอย่างที่เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้แล้วตัดสินใจจอง ก็เป็นไปได้ครับโอเคนะครับอย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขาย เริ่มต้นจากหนึ่งหลังก็ได้ผมโค้ชเดี่ยวจากเพจโค้ชเดี่ยวสร้างบ้านให้ขายดีหนึ่งปีร้อยล้านฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมีความสุขทุกๆคนครับผม บ๊ายบาย